ที่ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ตลอดวันนี้ มีคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนประชาชน ทั้งจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด นำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา พร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร อาทิ โรงเรียนปิยพงษ์วิทยา โรงเรียนอนุบาลปิยพัฒนา โรงพยาบาลตราด โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ ศูนย์ไซเบอร์กองทัพอากาศ ผู้แทนชมรมคนรักในหลวง 15 จังหวัดภาคใต้ ศูนย์ปฏิบัติจิตขาวท่าแพ จังหวัดเลย บ้านเรียนชวนชื่นเพื่อเด็กพิเศษ องค์การบริหารส่วนตำบลสาคู จังหวัดสุราษฎร์ธานี กองพันราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านคูหาเขาแดง จังหวัดสงขลา โรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส จังหวัดเพชรบุรี กองทุนแม่ของแผ่นดินเขตประเวศ เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียประจำประเทศไทย เหล่ากาชาดจังหวัดเลย ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ สมาคมพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนครราชสีมา ชมรมคนรักสถาบัน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 แต่ประชาชนยังคงสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ได้ทุกวัน